สวัสดีครับมาพบกับผมนับช่างเอสแอร์บ้านนะครับเดี๋ยววันนี้ผมจะพาเพื่อนๆมาถอดโครงแอร์ Mitsubishi Heavy Duty นะครับมาล้างหรือมาซ่อมทำกันนะครับ โดยเริ่มกันเลยนะครับ ขั้นตอนแรกนะครับเอาที่ปิดหัวน็อตสกรูออกนะครับเห็นไหมครับตามลูกศร ล่างซ้ายและล่างขวานะครับแล้วก็ กวด น็อตสกรูออกนะครับตาม ลูกศรที่ชี้อยู่นะครับพอกวดเสร็จแล้วก็ ทีนี้ก็มาดึงฝาหน้าออกนะครับ หรือไม่เอาออกก็ได้นะครับแล้วแต่เพื่อนๆนะครับ ทีนี้ก็เอาฟิลเตอร์ซ้ายขวาออกมานะครับเนี่ยฟิลเตอร์นะครับ ฟิลเตอร์ ต่อมาก็แกะซ็อกเก็ตที่ล็อกอยู่ข้างบนนะครับ สามจุดนะครับซ้ายกลาง แล้วก็ขวานะครับ เห็นไหมครับสามจุดนะครับแล้วก็ดึงจากข้างล่างนะครับมันจะติดบานสวิงนะครับ อ่าแล้วก็ โครงแอร์ก็จะออกมาแล้วนะครับ ต่อมาเราก็จะมาถอดเซ็นเซอร์รับสัญญาณจากรีโมทนะครับโดยมีน็อตสกรูยึดอยู่ นะครับ เอาออกแล้วนะครับ เพื่อจะถอดถาดน้ำทิ้งออกมาทำความสะอาดนะครับ เห็นไหมครับนี่คือถาดน้ำทิ้งของแอร์นะครับ Mitsu Heavy Duty นะครับ โดยมีซ็อกเก็ต ล่างอยู่นะครับเราแกะออกจากตัวล็อกมันนะครับแล้วก็ดึงถาดน้ำทิ้งออกมานะครับ แล้วก็ดึงออกจากคอน้ำทิ้งนะครับนี่เห็นไหมครับออกมาแล้วนะครับ ดูดิครับโอ้ยฝุ่น สะสมเป็นเมือก เลยนะครับเยอะเลยนะครับแอร์เครื่องนี้นะครับไม่ได้ล้างมานานนะครับเห็นไหมครับ ดูดิครับฝุ่นนะครับโอ้โห เดี๋ยวมาดูฝุ่นกันนะครับที่สะสมอยู่ใน พัดลมโพรงกระรอกนะครับและตัวของแผงคอยล์เย็นนะครับเยอะมากเลยนะครับดูดิครับ ครับสำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้ครับเพื่อนๆท่านใดมีอะไรสงสัยก็คอมเมนต์ใต้คลิปได้เลยนะครับฝากกดติดตาม